สวัสดีครับ นี่คือรุ่นนะครับ fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ รุ่นนี้นะครับ ทางชยานะครับก็ จะตกแต่งให้ลูกค้าเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอส่งมอบนะครับ เดี๋ยวชยานะครับจะให้ดูนะครับรอบคันนะครับว่า การตกแต่ง fortuner สองจุดสี่ วี สี่คูณสี่ รุ่นนี้นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวชยาจะ นำเสนอว่า ชยาเนี่ยนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้ลูกค้าไปบ้างแล้วนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่ชมคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามนะครับ พนักงานขายได้นะครับ ก็คือชยานี่เองนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับในเรื่องของโปรโมชั่นและแคมเปญ การตกแต่งรถ ก็ จะตกแต่งให้ประมาณนี้นะครับก็จะดูแล้วออกมาสวยงามหล่อมากนะครับคันนี้ นะครับว่า ตกแต่ง สิ่งที่เข้าไป นะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับรุ่นนี้ครับที่ชยาตกแต่งไปให้นะครับเด่นๆลูกค้านะครับก็จะสังเกตได้ว่านะครับจะเป็น ตัวชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับลำดับแรกก็จะเป็นนะครับตัวโลโก้นะครับ Fortuner นะครับ ต่อไปครับต่อไปก็จะเป็น ชุดสเกิร์ตรอบคันชุดนี้นะครับจะเป็นของ Forteza นะครับซึ่งบริษัท Forteza นะครับเข้าร่วมกับ Toyota นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งครับ รอบคันนะครับก็ จะมาถึงบันไดข้างนะครับบันไดที่ลูกค้าใช้เหยียบขึ้นนะครับก็จะมีนะครับชุดสเกิร์ตนะครับ ครอบ ครอบชุดบันไดนะครับเข้าไปนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับ ตัวรถ มากขึ้นนะครับ ส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับที่ตกแต่งเข้าไปนะครับก็จะมีนะครับ สเกิร์ต นะครับของชุด Forteza นะครับนี่ครับเป็นสเกิร์ตท้ายนะครับ เพิ่มความโดดเด่นนะครับเข้าไป ในตัวรถนะครับ เสริมหล่อนะครับเข้าไปนะครับ รถก็จะหล่อมากเลยนะครับเป็นชุดสเกิร์ต ด้านท้ายนะครับเสริมเข้าไปอีกนะครับก็ จะมีนะครับฟิล์มนะครับ ฟิล์มนี้เราสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับแล้วก็มี ชุดเบ้ามือจับนะครับแล้วก็ เป็นกันสาดนะครับนี่นะครับชุดตกแต่งก็จะครบเบ็ดเสร็จทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับ Fortuner นะครับรุ่นนี้จะเป็น Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับ Leader นะครับ ที่ทางชยาตกแต่งให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหากลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ชุดแต่งนะครับหรือว่าสนใจที่จะออกรถใหม่นะครับก็มองมองดูรุ่น Fortuner นี้ไว้นะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามชยาได้นะครับตามเบอร์โทรเดี๋ยวจะให้ไว้ด้านท้ายคลิปนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับก็จะมีมากมายเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ชัยยาก็ จะขอพาชมรถนะครับแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวชัยยาก็ จะไปส่งมอบแล้วนะครับ สำหรับท้ายคลิปนะครับก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้ชัยยาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ